คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่อยู่ผมนะในเพจปืนแบล้งค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะครับเราจะส่งวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะวันนี้มีทั้งหมดหนึ่งท่านนะครับนะก็เก็บตกนะจริงๆแล้วต้องส่งเมื่อวานนะครับอ่าปืนเพิ่งมานะครับนะก็โอเคโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับนะก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับมีตัวเดียวนะครับของลูกค้าที่สั่งเข้ามาพร้อมกระสุนนะครับนะก็เป็นโครหนึ่งร้อยปี Kuzey ห้านิ้วโครมเงานะครับประกับไม้นะพร้อมกระสุนหนึ่งกล่องนั่นเองนะครับนะตัวนี้นะสวยงามมากนะครับไม่มีตำหนิเลยนะตัวนี้นะ
เงาวิ่ง
สวยจริงๆนะ สวยจริงๆนะครับโคหนึ่งร้อยปี Kuzey นะตัวนี้ safe คู่นะครับตัวห้านิ้วนะไม่ได้สี่นิ้วนะอันนี้ตัวห้านิ้วเลยนะครับต้องจับแบบถนอมเลยนะ <laughs> ปืนลูกค้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวเรื่องระบบนะครับลูกหมดสไลด์ครับกด magazine ร่วงเลยนะครับเสียงสไลด์พอนะครับการของสไลด์ดูดิแน่นแล้วไม่มีติดขัดเลยนะครับลื่นมากๆนะครับเป็นงานนกนอกนะ ก็หลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับดูนะผมยังไม่ได้ขึ้น safe คู่นะทำไมถึงเรียก safe คู่ก็คือทั้งซ้ายนะและขวานะครับขึ้นลงได้นะครับเขาเรียก safe คู่นะครับก็คือมีสองด้านนั่นเองเรียกคู่กันแต่ถ้าเป็น safe เดี่ยวก็จะมีด้านเดียวด้านซ้ายของ แอคซ่า นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ นะนี่จะเป็น safe คู่นะอ่ะเดี๋ยวลองแบบไม่ขึ้น safe ดูนกขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมนกมันง้างแล้วพร้อมที่จะยิงแล้วก็หลังอ่อนผมไม่ลองลองไม่กดหลังอ่อนดูนะครับนะ ลั่นไม่ได้ นะครับลั่นไม่ได้นะแล้วถ้าลองขึ้น safe คู่นะครับกดหลังอ่อน ลั่นไม่ได้นะครับแต่ถ้าลองปรับ safe คู่ลงมาพร้อมกดหลังอ่อนและลั่นไกนะครับวันนี้ทำงานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็จุกนะครับอย่าไปถอดนะเดี๋ยวผมไขให้ไปลึกๆหน่อยตอนนี้ก็มันจะออกแล้ว นะเหมือนกับอ่าใส่ปลอกไปแป๊บเดียวก็จะออกแล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกนะครับ ผมจะลองคัดกระปอกทองสามแล้วก็ปอกเงินสามนะ วันนี้มีน้อยนะครับนะ มีตัวเดียวนะครับ ก็รีวิวไวหน่อยนะ แล้วก็กระสุนที่ให้ไปเป็นปลอกเงินหนึ่งกล่องเลยนะครับ ผมก็จะลองคัดกระปอกเงินด้วยนะครับนะ นี่นะ ปลอกเดียวกันกับที่ให้ไป และนี่ปลอกทองนะหัวจะโบต่างกันนะ เห็นปะจะได้รู้ว่าคัดได้ทั้งสองแบบไหมนะครับ แมกกาซีนของ Kuzey เนี่ยจุได้แปดนัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับ กับโค้หนึ่งร้อยปีนะครับโคมเงาห้านิ้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้โห
ลูกกระเด็น
คัดได้ดีมากนะครับ คัดได้ดีมาก ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ปรับสไลด์ลงนะครับ ดูหน้านกขึ้นไม่กดหลังอ่อนลั่นไม่ได้นะครับ ขึ้น safe คู่นะครับ บีบหลังอ่อนนะครับ ลั่นไม่ได้ ปรับ safe คู่มาเรียบร้อยนะครับ double single ได้นะครับ ซิงเกิลง้างนกยิงได้เลยนะครับ หรือว่าแต่ action ไม่ได้นะ action ไม่ได้ แต่ต้องขึ้นลำก่อนนัดแรกนะครับ ก็คือขึ้นลำปุ๊บ สมมติขึ้นลำกระสุนเข้าไปแล้วแต่ทีนี้ยิงจะปั้งแล้วก็จะขึ้นลำแล้วยิงได้ต่อเนื่องเลยนะครับนะจุกลำกล้องอย่าไปถอดนะ โอเคนะครับ แล้วก็พร้อมกระสุนหนึ่งกล่องของคุณพรชัยนะครับ รีวิวให้เรียบร้อยนะครับ เราวันนี้มีตัวเดียวนะครับ ก็เร็วหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับรีวิวให้เรียบร้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าเราแอดอีกมาสั่งสินค้านะครับ โอนและจัดส่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตาม subscribe ยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวรีบแพ็คแล้วส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ รอบจัดส่งวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแพ็คเรียบร้อยของคุณพรชัยนะครับ ดิ่นกิ่งสแกราชนะครับ ก็เป็นโครนะครับ โคร Kuzey หนึ่งร้อยปีเงินเงา ห้า นิ้วนะครับ พร้อมกระสุนหนึ่งกล่องนั่นเองนะครับ แพ็คเรียบร้อยเดี๋ยวนำไปส่งให้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ